กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของนักบินอวกาศผู้แอบทิ้งภาพถ่ายครอบครัวบนดวงจันทร์ครับ สิ่งที่เราทราบกันดีก็คือมนุษย์เราไปเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จากทีมของนีล อาร์มสตรอง และบัส อันดริน ด้วยการเดินทางผ่านภารกิจอพอลโล สิบเอ็ด และหลังจากนั้นมนุษย์เราได้มีการเดินทางไปยังดวงจันทร์หลายต่อหลายครั้ง แต่สิ่งที่เรายังไม่ทราบก็คือ มนุษย์อวกาศได้ทิ้งสิ่งของเอาไว้บนดวงจันทร์มากมาย ตั้งแต่ยานอวกาศ รถสำรวจดวงจันทร์ อุปกรณ์ต่างๆบนยาน กล้องวิดีโอ กล้องโทรทัศน์เคลือบทองคำ รวมไปถึงของเสียจากร่างกายนักบินอวกาศ ลูกกอล์ฟ และสิ่งที่โด่งดังที่สุดก็คือ ภาพถ่ายของครอบครัวชาญดุก ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ชาญดุก นักบินอวกาศจากภารกิจอพอลโล สิบหก ได้มีโอกาสเดินทางไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรก ในขณะนั้นเองเขามีอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งถือเป็นมนุษย์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ได้มีโอกาสไปเดินบนผิวดวงจันทร์ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นที่จดจำในประวัติศาสตร์การขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ แต่เป็นเพราะเขาได้ทิ้งภาพถ่ายครอบครัวของตัวเองที่ประกอบไปด้วยภรรยาและลูกชายทั้งสองคนเอาไว้ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่หนึ่งในภารกิจของนาซา ข้างหลังภาพถ่ายถูกเขียนเอาไว้ว่านี่เป็นภาพถ่ายครอบครัวของนักบินอวกาศชาญดุกจากดาวโลกที่ลงมาเหยียบบนดวงจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ผมวางแผนที่จะทิ้งมันบนดวงจันทร์มาตลอดดุกกล่าว เมื่อผมทิ้งมัน มันก็เป็นแค่การแสดงให้ลูกๆดูว่าผมได้ทิ้งมันลงบนดวงจันทร์จริงๆ หลังจากที่ดุกได้ถ่ายภาพผลงานของตัวเองเอาไว้ ภาพภาพนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก และมันกลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการสำรวจอวกาศของมนุษย์ ในช่วงที่ดุกได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักบินอวกาศในภารกิจอพอลโล เขาต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในฟลอริดา แต่ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในฮูสตัน นั่นจึงทำให้เด็กๆแทบไม่ได้เจอพ่อเลยในช่วงเวลานั้น เพื่อให้เด็กๆได้ตื่นเต้นกับสิ่งที่พ่อของเขาได้ทำลงไป ผมจึงถามลูกๆว่าลูกๆอยากจะไปดวงจันทร์กับพ่อหรือเปล่าล่ะ เราสามารถถ่ายภาพครอบครัว และเราทั้งหมดก็สามารถไปดวงจันทร์ได้นะ ดุกเล่าถึงความหลัง มากกว่า สี่สิบแปด ปีแล้วที่ดุกลงไปเหยียบบนดวงจันทร์ และรอยเท้าที่เขาทำเอาไว้จะยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่สำหรับภาพถ่ายแน่นอนว่ามันจะไม่ได้ถูกพัดไปไหนเพราะดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศ แต่สิ่งที่อาจทำให้ภาพนี้จางหายไปอาจเป็นเรื่องอื่น อุณหภูมิบนดวงจันทร์จะสูงขึ้นไปถึง สองร้อยสี่ องศาเซลเซียสในทุกๆเดือน บริเวณพื้นที่ที่เราลงจอดและในตอนกลางคืนอุณหภูมิจะลดลงจนเกือบถึงศูนย์สมบูรณ์ ดุกกล่าว ห่อพลาสติกไม่ได้ทนทานพอสำหรับอุณหภูมิแบบนั้น มันยังมีสภาพดีตอนที่ผมทิ้งมัน แต่ผมไม่เคยกลับไปดูมันอีกเลย และผมคิดว่าภาพถ่ายอาจจางหายไปแล้วตอนนี้น่าเสียดายที่เราเองก็ไม่อาจทราบได้ว่าภาพถ่ายของดุกมีสภาพเป็นอย่างไร เนื่องจากมันมีขนาดเล็กเกินกว่าที่ดาวเทียมดวงจันทร์จะหาพบ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือภาพนี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับครอบครัวของดุก ไม่ว่าสุดท้ายภาพถ่ายจะกลายเป็นอย่างไร แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเขาได้พาครอบครัวของตนเองไปท่องเที่ยวบนดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยมาดูเรื่องราวของนักวิทย์พบว่าอาจมีเศษซากไดโนเสาร์หลงเหลืออยู่บนดวงจันทร์ อย่างที่เราทราบกันดีว่ามีไดโนเสาร์ที่ยึดครองโลกเราใบนี้มาเมื่อหลายสิบหลายร้อยล้านปีมาแล้ว เราสามารถพบเจอหลักฐานการมีอยู่ของไดโนเสาร์ผ่านซากฟอสซิลที่หลงเหลืออยู่บนโลกนี้ แต่คุณคิดหรือไม่ว่าจริงๆแล้วเศษซากไดโนเสาร์จะมีอยู่เฉพาะบนโลกเราเท่านั้นเมื่อเร็วๆนี้มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่ระบุว่าอาจมีเศษซากชิ้นเล็กๆของไดโนเสาร์ที่อยู่บนดวงจันทร์ก็เป็นได้ แน่นอนว่ามันไม่ได้ถูกส่งขึ้นจรวดยุคโบราณขึ้นไปในอวกาศเพื่อส่งไปยังดวงจันทร์ แล้วมันขึ้นไปอยู่บนนั้นได้อย่างไร เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอุกกาบาตที่เคยกวาดล้างพวกมันมาก่อนตามปกติแล้วเมื่อดาวเคราะห์อย่างโลกเราถูกปะทะโดยดาวเคราะห์น้อยจากอวกาศก็จะหลงเหลือเพียงหลุมอุกกาบาตและมนุษย์อย่างเราก็อาจแหลกสลายเป็นฝุ่นผงไป แต่ในกรณีที่คุณมีร่างกายใหญ่มากพอและมีความเร็วเพียงพอ ผลกระทบจากการกระแทกจะทำให้เศษชิ้นส่วนของคุณผ่านความเร็วหลุดพ้น สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อวินาทีจนผ่านชั้นบรรยากาศของโลกไปได้เศษซากจำนวนมากจะตกกลับมายังโลก แต่ชิ้นส่วนอื่นๆอาจถูกขับออกจากอิทธิพลของดาวเคราะห์และมุ่งหน้าสู่ระบบสุริยะจึงทำให้พวกมันไปอยู่ในเส้นทางการชนดาวเคราะห์ดวงอื่น นี่ไม่ใช่ทฤษฎีที่เกิดจากจินตนาการ แต่มีหลักฐานมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกัน โดยมีอุกกาบาตอย่างน้อย สองร้อยแปดสิบเก้า ลูกที่ถูกพบบนโลกของเรามาจากการปะทะของอุกกาบาตบนดาวอังคาร และในระบบสุริยะของเราก็มีดวงจันทร์อยู่มากมายที่เกิดจากการปะทะกันระหว่างดาวเคราะห์ รวมถึงดวงจันทร์ของโลกเราอีกด้วยซึ่งจากงานวิจัยล่าสุดระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตระดับจุลินทรีย์รอดจากการเดินทางจากโลกไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ กลับไปที่ไดโนเสาร์ การที่อุกกาบาตพุ่งชนโลกด้วยความเร็วและความแรงมหาศาลจนเกิดเป็นรูสูญญากาศขึ้นในชั้นบรรยากาศ กระดูกไดโนเสาร์ที่เกาะไปกับเศษหินจะถูกส่งออกไปสู่วงโคจรและอวกาศที่ไกลออกไปในเสี้ยววินาที บางชิ้นอาจไปตกอยู่บนดวงจันทร์และอาจเป็นดาวอังคารอีกด้วยนอกจากนี้คุณรู้หรือไม่ว่ายังมีนักวิทย์ที่คิดฝังสเปิร์มบนดวงจันทร์เพื่อป้องกันมนุษยชาติดับสูญถึงแม้มนุษย์เราจะกลายเป็นผู้ปกครองโลกใบนี้ไปแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรการันตีว่าพวกเราจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่ยั้งยืนยงบนโลกใบนี้ตลอดไปมีปัจจัยต่างๆมากมายที่อาจเกิดขึ้นและส่งผลต่อเผ่าพันธุ์ของเราจนอาจสูญสิ้นได้ และนั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากต่างหาแผนสำรองเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์เช่นการไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารแต่นั่นอาจไม่ใช่แผนเดียวที่นักวิทยาศาสตร์คิดได้เพราะเมื่อเร็วๆนี้พวกเขาเริ่มวางแผนสำรองที่จะส่งสเปิร์มหลายล้านตัวไปเก็บไว้ยังดวงจันทร์ จากรายงานของนักวิทยาศาสตร์ระบุว่านี่คือนโยบายการประกันโลกใหม่เพราะการตั้งธนาคารสเปิร์มบนดวงจันทร์จะทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถถูกสร้างขึ้นใหม่ได้หากว่าเราเข้าสู่ภาวะใกล้สูญพันธุ์ หรือมองในอีกมุมหนึ่งมันเหมือนเป็นเรือโนอาห์ที่รับประกันความอยู่รอดของมนุษยชาติหากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบนโลกของเราใบนี้เช่นภัยธรรมชาติที่รุนแรงอย่างคาดไม่ถึงอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนโลกหรือแม้แต่การกระทำของมนุษย์ด้วยกันเองปัจจัยต่างๆเหล่านี้อาจส่งผลให้เผ่าพันธุ์ของเราถึงกาลอวสานส่วนแนวคิดนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่าการส่งตัวอย่างสเปิร์ม หกจุดเจ็ด ล้านตัวอย่างไปฝังเอาไว้ใต้พื้นผิวของดวงจันทร์นั่นเองโลกมีสภาวะแวดล้อมที่ผันผวนตามธรรมชาติ ดอกเตอร์เจคาน ทานก้า ผู้ร่วมศึกษาโครงการนี้กล่าวและการเก็บตัวอย่างสเปิร์มเอาไว้บนโลกใบนี้อาจมีความเสี่ยงจากภัยคุกคามต่างๆดังที่กล่าวไว้ข้างต้น ดอกเตอร์เจคานเสนอว่าธนาคารสเปิร์มควรถูกเก็บเอาไว้ในหลุมบนพื้นผิวดวงจันทร์ที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อเร็วๆนี้โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันนำพาไปสู่อุโมงค์ลาวาที่อยู่ใต้ดินลึกลงไป แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนั่นจึงเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่จะเก็บสิ่งของล้ำค่าเอาไว้ดอกเตอร์เจคานยกตัวอย่างเหตุการณ์ภูเขาไฟโบทาของอินโดนีเซียที่เคยปะทุขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปีก่อนส่งผลให้โลกของเรามีอุณหภูมิต่ำลงไปนานกว่า หนึ่งพัน ปีและถ้ามันเกิดขึ้นตอนนี้มันจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์บนโลกของเราอย่างมากมายมหาศาลจนเราไม่อาจประเมินความเสียหายได้ดังนั้นเราจึงควรเตรียมอะไรก็ตามเพื่อรับมือกับปัญหาเหล่านี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับแนวคิดนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่ใหม่จนเกินไปเมื่อเทียบกับอุโมงค์เมล็ดพันธุ์พืชแห่งสฟานบาร์ที่เป็นห้องนิรภัยสำหรับเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์พืชจากทั่วโลกโดยมีตัวอย่างเมล็ดพันธุ์พืชมากกว่า สี่จุดห้า ล้านชนิดแต่ละชนิดประกอบไปด้วยเมล็ดพันธุ์ ห้าร้อย เมล็ดซึ่งจะช่วยการันตีได้ว่าเมล็ดพันธุ์ของพืชแต่ละชนิดบนโลกใบนี้จะไม่มีวันสูญพันธุ์ไปจากโลกของเราแน่นอน นี่คือเรื่องราวของดวงจันทร์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ